เราลหเรพดออกไปถมุลกอติดผ้ากอดีกกอกันเรพดอกทีตนนไหยัยยีนตสคาเริมมมติชดออนไลน์อปุออเวกุยลอเวดาตากิตากรุบาขาดเรพัทยาดอลีบาสนาคิดพัทยาใครอาจจะมืออาุโลคว้าควาลอมือป เอ่อลีอโอลอปาโปคว,วาจีเลบะหนอบ้าขัาดนั้นตั้งแต่ตุลาการนี่หนอตั้งแต่สนใครนี่มติชนออนไลน์กุยเราเวลาคู่โต,ตเทวเินได้แล้รับบาทพัทยา QR code ปริศนาส่งด่วนสินค้าลามกว่านทำทำทำ,ทำ,ทำภาพลักษณ์เมืองเสียหาย เอาไวน้นีไม่ไวลได้าตาสองคูดด่ตอเนาะพาลิโยเดนี้เนติดๆอทอได้ดูแต่ว้ได้จริงๆอีและพัทยาอาไว้นีว่าหากลาหลอขาไว้ได้สติกเกอร์ขาเกเวอ Q R code นไม่สแกนขอนี้เนาะแล้วก็ที่บ้านเตไวได้เอาไวน้นีไม่ไว้ไ้ตาโปดตาลอเลอ่าบ้าขาดด จะเหลีออหล่ยอเลก็ไว้ไดาา้ลำมบหมอหน่ไม่กระตี้ตัวไม,ไม่ไม่บอกเม่ปลาที่อตัวเออตาปอตาลอดินนี่ที่ผานี้หากลาเราไว้แต่กื้พัทยาวิปูตเวอคตได้นนี้ปลาบ้ายูา่ไปได้เลยเกิดบ,บ้าดูบาด้านที่ว่าือพัทยาอมิลาตกระโปงนี่หนอตากระซอกยเราไว้ได้เพลวดทชิเดอร์คิโซคิชีเยเพฮากอลล์คนาเรียชิคุยเป็นนี่เออววพอ,เอ,อ,เพอ,อเปพอพุกามมาอินดี้ีมอบอายเนี่ยเน อืมเดิมบาบบาตาไคตะรัภัทธยาเวธิตาว่ามีโกธโหเวดาดินดีชุมุปะอาร์ดิยะกะแล้วกันเปนบาขะเดอ่าตัมมุตะปิโอตัมมุภีมุญญาอเวอักหลูโลอะโกตาตอนนี้ดือลอตติเวลอตตัมมุภีมุญญาอะลอกเลกะนี่ดือกับบาอุตเวเวดาดอกติรีชุกติรีบาใจ้เรแต่ตอนนี้เพราะว่าหามาจักเลยล่ะว่า เหตุตื่นภาคธิยาด้วกับบ้านตาปือบ้านตาอยู่เมื่อคืนทีหามาถึงเลยละวันนี้แล้วคือก็จะปลไปถุยไวอกรัสเพื่อเพื่อนนี่ยลุยเพื่อเพื่อนี่ย ต่นนอออลเวอกราุนอสังนอเตอสารสิโยว่าดิถวยชลีอุดดูใหญ่ะเนาะเออเจนว่าแต่เรื่องความอความั่มีมากขาดตตาุ่ันเนตีอาข้าาชี่านะนาตากว่าจะพัดูเให้เก่งได้เืตาซคนรวแลคลีตาซนี้เวเวน้จใจเต่นาเพลาทอขตตัวที่ตัวจิเย อ่คมโย่เพยดาติดนึ่งใหอเตวิดาที่จะอีปวมาตั้งซซนนี่เด้อดูนี่บ้าเวด้าอ่อปววิภูเพย์พัทยาติดภาเนี่เตปยาสุเวเนาะเตเปียาปวมาตั้งโซ่เตวิดาตลอลเลบังละมุงชนบุรีนี่ที่บ้าเวด้าเลือปลาหากล่าละเวด้าสติกเกอร์เลืตากระโปรงเลืตากระปาตดูหนักเลือมีอุตเตกับปาเลืไซบอร์กับป๋าติภาพนี่ร้อนนี่เดลอ อ่าวอลอาก็ปาดเวดาหากกลาเรเวตกู้กลาเรพัยาเวบีุรีเวอาคุณจะตตอนที่เดกอคุณเดือดพัทยาป้าว่ามีอากเวด้สติกเกอร์ QR code มันตาดูเล็บวันติงยบบ้าบาาตนากินเดือดม่ว่ามาทางซซนเลนลอกว่าบ้าเวด้าบลอนเดเเอาว้เลสเกนลุกไว้บียนดคลิกัละเตมินตาเง่เวดาเนาะเอาไว้จอยเวด้าดาเรตเปียอลุกเว็บไซต์เลิบกว่าชา ตาโป้าตาลอดีเนโรเนาะเทวีาาวาาด,ด,วดาตาโป้าตาลอติดผาหนี่เดออ่าดีมีไว้ได้ตาโป้ตาลอเลยอาคัมมาตาสู่ตาต่ตตตตอชินาตาที่อยู่ก้อนน้อก้นหชาตาจันนี่นี่บ้าเนาะที่ก้อนทเฮี้ยเคยืบ่าเออตัว,วเมื่อ,อ, <c oughs> อเรื่องนสแกนของร้อนี่เดอเทวีดาอ่าเวกเลอร์เลชคืนั่นแหละเปียคอนี้เออเทวีดาอุปกรณ์เสริมซิกเนาะคอมยอตาตู้ติดผ้า เราไม่เป no, uh, ๊ะต <laughs> uh, uh, no, <laughs> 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 ัวม่ตาบุตัวตัวที่สภานี่อยุงไม่ได้อูู้อวาวู้อัพู้้เขากว่าแล้ขอเกงกรนี้หรอกว่าแล้วอตาเกงดูอะรนันมาไม่ทอมาไม่ดูเนาะกว่แล้วอตาเก้ฉีกันมาแล้วปริเจฟูมาหลอลวมว่าแตเรื่องแค่ก็หากัจะลุลวงขลบอะนี้คิด่าพอเจนี่แก่วไว้นี่นาเตียายท่เขามากูด้บะวม่ลอนี่เลยตักสอนนี่ เอาเว้เวจีายีนอป้าคือเวไดอตาอตูจานี่ที่ภาพป้าคืออกิกซอเรื่องนออนี่เดินกเพกพอท่อวิบลนี่เดป้าคือสกออตาพอลรเบอร์่กดกลวกเลคอนดอมน้อะวิบลนี่เดออตานี่เลกตุเลือกบ้าวยบ้าข้ารากติกอที่าป้าคือจีน่าเออเต่าเอออโค่นี่เอาไว้เกลรกหาสกอเวได้ สูเม e โอวแพัทยาเว็บนี้เตวดาเลยแต่นาเรียตอปุเป็นเลชนี่สุตหลอตาเราสุโบ้านี้เตเวเอออาโคไดตอนนี้เด้อเนาะกว่าบ้ามุงบ้าดาตินัาเทเวโอตาเรตั้มมาจีใจนี้กัมมาเวนดาโยโกเวพอร์บอคอมพิวเตอร์เนาะคอมพิวเตอร์อาตากัมมาลาบ้าเวบ้าขาดรสารโดอาตาชาตาปรีอืมเลิปนดดูที่อาควบาที่ผ่านนี่หรอเอออาโคไดตอนนี้เด้อ အဝင်းနောပွားကူပူတီဖန်ညံဘိုင်ယူဘဘတာတေဝဒတာလပ်ဖတ်သယာဝင်းနိတော့ပါအဟေဟာအကလူအမျိုးကူလောနောပန်းညောပွမှုပန်းဒေပွကွာပန်းဒေဖူတီပန်းဒေဖောဆာအခုံးတဲတံဒီနောမဲမဲလပ်ပတ်တာဆန်းတီဖာခွန်နိနဘိုင်ယူလကကေထောတာကောတာခေနောဝိပလောနိတခါတီကျပွာလဲအလဟဖတ်သယာနိနဲတေဝဒတာမိသိဲလော အဘူလာတူပါလည်းကလည်းပူအဝဲယုံမြခီသေနိဒမြဒေမီကြီးပါတဝဲတလုံးလုံးနေတဲ့ခပလူလည်းအဖတိယဝိနိဒမေဝေဝေလပကတိချန်လည်းဟောလည်းမြူကေထဘူရော့ဂျာနီမောနော်မြူလေအဝိတစုမေဝေဝေလပတ်တမီပါ อืมป้าอูหมูเกถบโลอะโคตตอนนี้เนี่ยไอ้ดอลเนี่ย Huawei จีจาติรู้จริงเอ่ออะโคตตอนนี้คอมพรูละหากลอละสติ๊กเกอร์ Huawei data บาตาบัวบาจะใจนี่เลยเอ่อบาอยู่ไว้ดาหรือกับมหาวาเวลาภัทธยามีสีเวทนี่หรอป้ามนุษย์ก็ได้เทวดานี่บาตินี่นี่หรือภัทธยานี่ปัลเลฮารามะเทวดานอกกว่าโกคือเดร้ออะโคตตอนนี้เนี่ยทางสกวยเวสุเมญญาจะเจฟู เทวดาละเอ่อปมิตรเอ่อมาลมากุยปมิตรก็พอบานี้เนาะเอาข้อเนี้ยเด้อตันที่ตะผ้าอีก็อาถ่อไว้ได้กุยๆรือๆเนาะเอาคู่ตะตอนนี้เด้อเทวดากับบ้านดูบ้านที่ก็หาหูหาโหเวดาเอ่อวีตวีอีอะมีนี่หรอดอกตะคลอจิเทวดา อ่าปัวธิโกกกติฎฐะนี่เดกติกไว้ละภัตติยานี่เลอะอัตติงีตวะบะดูท่อดูท่อเวตะรึรึนี่ลอตากะซอนี่เดกวยขะไว้ดาตึเพนนี่หลออะโคตานี่เดยิชูพะซาปะละวาตนะอุติฎฐะกะไคซึมีโอลุภัตติยาเดซุยบากรอเลสเกน QR code กันนี่หลอน้อยดิซะเดซึกนี่ตัพตะลอเคกอบะมีมาคริทอเวกอซึ อาคือบ่ล่ะบ้าปลากะเอาเว้ยนี่ดับเตียป่ะเนาะตะเลยพัดหย่าบุญนี่หลอกบ่อย่าเอ่อปั๊บไปกลัวผู้อึดกะกี่กะสิแล้วมาบ่ตะเลยพัดหย่าบุญนี่คือขายนิว่ะติงยาลงตะเนี่ยนี่กูตัดตอนนี้ดอกมีควายไปทางซ้นขาเนี่ยมีภาษาออเดอร์มาไม่คลี่เก่งโหดอีเออเก๋กันนี่คือบ้าสิโหลบ้าบ่ดูไม่พอน้ํารอนี้โอเคเอาเว้ยนี่ดับไม่ได้ เอ่อตากิโก๋มันละเกโรเวดาสารพัทยาวีหรือเซอร์โตนาลิไคอิบาคาโดปาฮาคลาลเวดาสติเกอร์ QR โค้ดและฮาวาดาเอา่อตามมือผีม,มึงยากที่ผ้าอตาโปตาลอนีอ่หรอปะพลัดสิเงี้ยที่พลโก้โหปะลาควายตักสอดติดผ้าที่เทยล้อตามหรือ